อีไหลอย่าลงมาเด้อ อย่าลงขึ้นไปเราเล่นน้ำปลาจะไม่ติดสะดุ้ง
อย่าไปย่างเลาะฟังเขาออกมาทั้งกันแท้พี่ <laughs>
ไอ้ท่อหนึ่งอยู่ว่างไหนไอ้ ท่อหนึ่งอยู่ว่างไหน
ติดอยู่ติดกุ๊ก
อยู่บ้านนี่เตีย
โอ้ติดอยู่ติดอยู่ อ๋อลงไปยัง
ห้านั่นอันก็สิร้องย่างท่อเบิ้งห้านั่นให้เรายืนท่อนี่ก็ ตั้งสะดุ้งไปบ้างจังซั่นนะ เออเวียงเวียง
โอ้ท่อที่ไปไกลบันไดซั่นว่ามันมันออกไปไกลอยู่บ่ไอ้ โอ้ลองลองลองเยียลองเบิ่งดูซะนะ
มันยาวว่าตันเด็ก
ย๋ามด๋างน้ำน่องกุ๊ก <laughs>
เอากันมาได้ก่อนดู
กุ๊กได้ปลายัง
ได้ปลาเค็งอ่ะ
อ๋อได้ปลาเค็ง ตาขวัญบอกให้ยามให้บอก
จ้าเนี่ยของเขาเขาขวัญมัน
เออของพ่อขวัญแล้วมือสาวเราใส่อยู่ ไหน
เอาเข้ากินต้นกล้วยกว่า
โอ้ไปโอ้อะใส่ <laughs> น้องกุ๊กกับสาวอีสานพักกันลงรุ่นย๋ามด๋าง ปลากระเดิด
เดือดไม่เดือด
โอ้ยเหยียบดักไอ้เป็ดขาดเบิด
โอ้ยแม่โอ้ยบ่ได้
แม่หลุดมือ
บ่เป็นมืออาชีพหลุดมือ <laughs> บ่เป็นมืออาชีพน้องกุ๊กเฮ็ดหลุดมือเลย
ปลาแม่
ปลาหลุดมือ
แม่นี้แม่มั้ย
มีอยู่เป็นบ่อ๋อโอเค
อุ้มแม่จะช่วยช่วยช่วยเป็นแล้วแม่พอแม่แม่พอ
โอ้โห
แม่ไป
หลายอยู่หลายอยู่
แม่ปลาขาวแม่
โอ้โห
แม่ปลาแม่ แม่เอาต้องเป็น
เอามาเป็นซะนะ น้องกุ๊กกุ๊กว่ามาเป็นมาแม่แม่มือเบิ่งถือให้เบิ่ง
แม่นี่ กัดกัดจะลงไปมันเป็นน้อง
เบิ่งถือให้เออเอาเอา เอา ครับ เอาปลาย๋ามด๋าง โอ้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  อืมนี่ติดหลายเว้ย เอาทั้งหัวมันออกแล้วนะเอาทั้งหัวแม่นแม่นแม่นเอาทั้งหัว
แม่นว่าท่านดิแม่
เออเออคงเสียทั้งหัวมันออกเออนานนาน
เนาะแม่โอ้
เออ มันสิเด็กมันก็รีบออกวะนานนานมันสละ เอาทั้งหัว หัวมันอยู่ตรงใดกระปดหัวมันออกลูดหัวมันออก นานเห็นวะ สดสดเลยสาวอีสานลงย๋ามด๋างกับน้องกุ๊ก <laughs> ไอ้
ได้เลย
ลงมาไม่ได้ลูกมันเลิก
มันก็มันก็สิกวนแม่ลิ้นแล้วนะ
เดี๋ยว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 แม่กุ๊กกันย๋ามด๋างก่อน
เบาดีดีวะ
เบาบ่
เออ
เบาดีหักตั้งขามันบ่ ขามันอ่อน
ครับ
จะเอาดังที่มาป่ะ
โอ้ปวดง่ายเนาะแม่
อืม
มีไอ้ชิงมันจะไหมเฮา
แมนปวดปลาทั้งออกทั้งหัว
แม่ทำไม ทั้งลูกอะ
ย๋ามด๋างรอบบ่ายค่ะสาวอีสานกับน้องกุ๊กย๋ามด๋างรอบบ่าย
เอาไม่อีก
นี่
แม่
ดึงขึ้นปะเออดึงขึ้นซะละ เออโอ้ลายตัวอยู่ ลุยน้ำไปน้ำกันเด้อค่ะนี่ <laughs> น้ำใส่ด่างข้างนาเข้า ขอให้ขวัญพะลงเก็บ
หวานหวานบาทนึงก็เป็นกิโลประมาณจะเป็น ไอ้เส้นห้องก็โอ้ยตายสะดุ้งเพื่อน
ติดไปเรื่อยๆญี่ปุ่น อืม
ขนมเพียง
เอาแม่
ติดเยอะมันวะโอ้ยติดเรื่อยๆอยู่
เป็นขั้นแท้กับห้องนี้ต่อก็มันจะไปกันยัง
วันนี้กันเทกว้างอยู่หรอกแล้วนางเนี่ย
กว้างแม่กว้างทั้งพุ่นกับกว้างทั้งนี้กับกว้างจ้ะ
อืมกว้างอยู่ อืม
แต่ควรยามันอะไรยังไม่ได้เลยนะแม่
ต่อ ไปต่อไปต่อ
ว่าจะซื้อก็ต้องปลาตอน ปลาแม่มันเป็นเต่าอะ มันมีเงินแล้วมันซื้อกับพวกว่ากูอยากไล่ เอามาใกล้ที่เบิร์ดละตีเดินเต่า แล้วที่ส่วนนี่มันก็ต้องกระเทียนะ
อ๋อติดอยู่กุ๊กติดอยู่ ได้เรื่อยๆได้เรื่อย
โอ๊ยปลาเก่ามึงแหลกเลยคุกเลย เขาไปเสียบดาบทุกวันแล้วเลื่อนน่ะ
ๆโอ้ยบอกบอกฟังแล้วจะว่า
ปลาคนเล่นน้ำ
แม่แม่ว้ายปลาคอ
ไหน
แม่ปลาคอ
โอ้ปลาข้อหรือปลาเข็ง
ปลาคอแม่
โอ้ติด โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นติดปลาข้อพร้อมได้ปลาเข็ง ไหน
เฮ้ยแม่
ยกขึ้นสูงๆว้า น้องออกไหนเนาะปะเนี่ย
แม่เอาออกข้างในปะเนี่ย แม่ แม่เลียนเอาออกข้างในปลาคอ
วาลินบอกว่าหัวสูงสูงอ้า
ได้อีหลีแม่
ได้อีหลี
ได้อีหลี
ได้ วาลินบอกว่าหัวสูงใส่ถุงได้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 
โอ้ยไม่ได้เยอะ
อ๋อปลาโอ้ปลายัง
ปลาขาว
โอ้นี่ปลาขาวปลาตะเพียน
โอ้โหออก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 ไปออก
โอ้
ข้างในเนาะหัว
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลาตะเพียน ลุ่น ลุ่นกับน้องกุ๊กเอาลุ่นเอา เอาใส่ใส่โอเคไหม
แม่เดี๋ยว
ว่าเป็นมืออาชีพเด้อค่ะนี่ต้องเอาถุงห้องไปพร้อม <laughs> ลุ่นไปพร้อมๆกันเด้อค่ะแฟนคลับเอ้ยติดตามสาวอีสานบ้านทุ่งเด้อสาวอีสานบ้านทุ่งพากู้ด่างแล้วมื้อนี้ อ๋อที่สุดใหม่ต้นน่ะเนาะมันบ่
แม่แม่แม่
โอ้กุ๊กได้หลายอยู่แล้วเนี่ย
ได้หลายแม่ได้หลาย
ได้หลายได้หลาย ได้หลายอยู่ค่ะได้หลายอยู่ สาวอีสานก็ครั้งแรกเด้อค่ะนี่ น้องกุ๊กก็ครั้งแรกน้องกุ๊กว่าน่ะเพราะว่าตาบอกว่าให้ไปเบิ้งดังให้แน่ ส่วนสาวอีสานลงเลย โอเคเนาะ
แม่หมดแล้วอะไรย่างขึ้นเลยจ้ะ
อ่าสุดแล้วค่ะอ่าน้องกุ๊กมาจับเอาปลา สุดสายแล้ว
แม่มันพวกว่ามันสิมีต่ออยู่
ใส่
พอแม่มันต่อไปพอไปย้ำกุกบ่
ปลาไปด้วยปลาไปน้องกันตัวมันมีถึงใส่กับไปถึงหันวะ
ไป
นึกว่ามันสุดเท่านี้
เดี๋ยวแม่มีต่ออีกเจ้ะ
โอ้ไปอีกอยู่ นึกว่าจบเท่านี้ ติดอยู่ติดอยู่ โอ้ปลาขาว
แม่เคียง
โอ้ปลาเข็งไง
แม่แม่
ปลาเข็งปลาเข็งโอ้ปลาเข็งตัวใหญ่ซะแม่นี่อ้าวจับเลย
แม่เอาถุงมาเจ้า
เอากันนะ ย่านมันหลุด <laughs> มันเป็นมืออาชีพกับย่านหลุด นาน
มา
โอ้
แค่เป็นทำบางอย่างต่อได้ไหมแม่
เนาะนึกว่ามันสุดแค่นั้น โอ้ด่างแล้วก็ยาวอยู่เนี่ย
มันเป็นของตาจ้อยด้วยแม่เนี่ย
อื
ของตาจ้อยตาควร
ม มันจะเห็นเราใส่อยู่
แม่นจ้ะ
โอ้พอดีพอใส่แล้วเราก็เลยถ่ากู้เราไม่ได้มันบ่รอบนั่นน่ะ
กู้แล้วจ้ะบ่ได้เราเลยใส่ต่ออีกนะ
อืม อืม บายมากันเลยให้กุ๊กมาเบิ้ง รอบเที่ยงแล้วค่ะนี่ พอท่านถึงกับบายแล้ว สุดแล้วปะ สุดแล้วเนาะ
แค่นี้แม่โคตรเดียวค่ะ
เบิดแล้ว อ่าสุดแล้ว อ่ะเพิ่นเสื้อเพิ่นจังมายามบ่ซั่นก็ตอนแรงอีกเป็นบ่น่ะ
จ้าตอนแรกอีกแม่
เออตอนแรงมันจังลงลงมึงอีก
ค่ะแม่เขา
อ่ะไปน้องกุ๊กไปย่างไปก่อน ไปค่ะอู้ยาวอยู่ด้วยนะกุ๊ก
ยาวจ้ายาว
อืม ไปค่ะ ได้แล้วเที่ยง <laughs> ขึ้นกลับ ใส่แล้วก็ลูบตีนด่างลงให้มันสนิทกับพื้น <laughs> กลับไปกลับมา ได้อยู่ค่ะได้อีกได้ปลากระเดิด
ได้สามตัวจ้ะ
งาน มา โอ้ได้ปลากระเดิดสามตัวคนแล้วนะ ขนาดวนไปแล้วที่สุดแล้วก็ยังกลับมาอีกเขายังได้อีกเนาะ ปลดปลาเอาหูทั้งหัวมันออก
ครับ
อ๋อมันเล่นน้ำตรงไหนเนี่ย กุ๊ก
ค่ะ
กูตาย
เล่นน้ำเล่นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว โอ้ยหลานน้อยกวนน้ำยกสะดุ้งเพิ่น ไปเอาไปมาเนี่ยไป แล้วแรงอยู่ค่ะแล้วแล้วเที่ยงเนี่ยละโลดเนาะเออแล้วเที่ยง